เปิดพรีออเดอร์หนังสืออุ้มรักนาคา เนื้อหาภายในมีทั้งหมด สี่ร้อยสิบสี่ หน้ากระดาษ เอ ห้า รวมทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบสาม คำ ของแถมมีโปสการ์ดลายปกหนึ่งใบ และที่คั่นหนังสือลายปกหนึ่งใบ ราคาเล่มละ สี่ร้อยสิบเจ็ด บาท ค่าส่งเล่มละ ห้าสิบ บาท ถ้าสั่งหนังสือครบ สาม เล่ม ค่าขนส่งเพียง หนึ่งร้อย บาท เปิดรับจองหนังสือตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะได้รับการจัดส่งหนังสือในราววันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรืออาจจะก่อนหน้านั้นนะคะ แอดแค่เผื่อเวลาไว้เฉยๆ สามารถสั่งจองหนังสืออุ้มรักนาคาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี survive soul ค่ะ